สถานีช่องในยางนี
ตื่นเต้นใหญ่เลยนะ ขึ้นสะพานลอยเพื่อล่อฉันมาเหรอ
นั่นสิ ทำไมเวลาอยู่กับนายฉันเหมือนทำได้ทุกอย่างเลย
เอาเช็ดเลือดซะมันดูเหมือนฉันต่อยนาย เอา
ขอบใจนะ เอาจริงสิ บนรถไฟมีร้านค้าไม่ใช่เหรอเหมือนเคยเห็นในรูปอยู่นะ ไปเดินดูดีกว่า
นี่นายลืม ไอ้พวกนั้นมาทำไมอะ
แกเป็นใครกันแน่
คนที่รู้ จุดอ่อนแกเป็นอย่างดี แก๊งดงซู ยุบไปซะ
คิดว่าฉันจะทำตาม แค่เพราะแกสั่งฉันเหรอ
แบอุย ละทิ้งความภักดีและทรยศ นายได้คะแนนสูงสุดก็เพราะเรียนกับฉันนี่ แล้วทำไมทำแบบนั้น
ฉันไม่ได้ทำเพราะเกลียดนาย ฉันเกลียดที่เห็นซงอีฮอน
ขอโทษนะ แต่ฉันเกลียดขี้หน้านาย ถ้านายกินเสร็จแล้ว ใส่หัวไปได้ไหม นี่ เป็นไงบ้าง
ก็แอบคล้ายๆฉันอยู่นะ แต่ต้องเพิ่มคาริสมาอีกสักหน่อยอะ
นี่มาแฮะ ตั้งใจอ่านนะ สู้ๆ นี่เป็นเครื่องดื่มโปรดของฉัน ดื่มแล้วสู้ๆนะ
ฉันว่าเพื่อนคนนั้น รสนิยมการดื่มคล้ายฉันเลยว่ะ
อืม รสนิยม ใช่ รสนิยม
เฮ้ย ไอ้เวรนี่เลิกไร้สาระได้แล้ว
เฮ้ยทำอะไรวะ
ส่งอีฮอนส่งพวกแกมาเหรอ
แกรู้เรื่องความสัมพันธ์ของซงอีฮอนกับแกนักเลงใช่ไหมแกถึงได้ทิ้งพวกเราไปเกาะไอ้หมอนั่น
พูดมาหมาอะไรของแกวะ ส่งอีฮอนกับลูกพี่เกี่ยวอะไรกันน่ะ
ลูกพี่ฮันจงชอนเป็นเพื่อนของน้อง ของน้องของพ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละ
ส่งอีฮอนเป็นนักเลงเหรอ
ไอ้สารเลวทรงอีฮอนมันโทรหาลูกพี่จงชอนต่อหน้าเรา บอกไม่ให้เรายุ่งกับแก
มันทำแบบนั้น ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไว้ นั่นแหละที่ฉันไม่เข้าใจจนจะบ้าอยู่แล้ว
ฉันลาออกจากงานเพื่อตามจับแกเลยนะรู้ไหมว่าเราใช้เงินหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
พวกเขาบอกว่าจะหางานให้เราแต่มาตอนนี้จะให้เราเลิกเนี่ยนะ จะทำกันได้ไง
เราจะ จับตัวแกไป จะจับไปให้พวกลูกพี่แล้วของานทำไม่งั้นก็จะขอค่าดำเนินงาน
รู้ไหมทำไมฉันหลบหน้าพวกแก ฉันไม่อยากต่อยพวกแก ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน <sighs> ก็ได้ วันนี้มาสู้กัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะไอ้สารเลว
<laughs>
ขอบใจนะ นายเป็นกำลังใจให้ฉันจริงๆวันนี้ฉันจะรีบกลับบ้านเพื่อไปคุยกับคุณพ่อ ตื่นแล้วทำโจทย์วันนี้ให้เสร็จนะ
ยา ยาอยู่ไหนยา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 อยู่ไหนยา
โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้ตายแล้วโอ้
อ๋อฉันจะบ้าตายอยู่แล้วฉันกำลังจะตายแล้ว
เออ เออยาของคุณผู้หญิงนะคะเออ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออเลขาอีไม่มา ยาก็เลยหมดนะสิเออ
ยา ยาโทรหาเลยค่ะอีโทรเรียกแล้วบอกให้เอายามาให้ฉัน
เออเออ
เลขาอีจะไม่มาไม่สิมาไม่ได้แล้วครับ
แล้วใครจะเอายามาให้ฉันล่ะ ยาฉันจะออกไปซื้อยาแกอย่ามาห้ามฉันไว้นะ ตอนนี้ฉันกังวลมากจนเหมือนจะตายอยู่แล้ว
กลับเข้าไปข้างใน ผมจะไปซื้อยามาให้
พูดจริงใช่ไหม ต้องซื้อจริงๆนะ
ยาต้านซึมเศร้า ร้านขายยาจะมีเหรอแต่ฉันว่าไม่กินจะดีกว่านะ เออ
ถ้าร้านขายยามียาขายผมจะซื้อที่อ่อนที่สุด
เออเออ
พรุ่งนี้ผมอยากให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ
เออเออ
คุณแม่บ้านเตรียมชาร้อนๆให้หน่อยได้ไหมครับ
เออ เออเออเออฉันจะหาอะไรให้กินแล้วก็ทำความสะอาดรีบไปเถอะนะเออเออเออโอ้ตายแล้ว
คลอโพรมาซีน ลอราแวน
ใครเอาของพวกนี้มาใช้ น้องเป็นคนกินเองเหรอ
มันเป็นอะไรเหรอครับ
ยาต้านซึมเศร้ายาต้านอาการทางจิตพวกนี้แรงเกินไป ถ้ามีอาการเสื่องซึมหลังกินยาต้านซึมเศร้าต้องกินยาต้านอาการทางจิตควบคู่ไปด้วยแต่ยาพวกนี้เป็นยาค่อนข้างแรงที่บ้านเราไม่ค่อยใช้กันผลข้างเคียงรุนแรงมากอาจทำให้เสพติดได้ ทำไมถึงจ่ายยาเยอะขนาดนี้ล่ะ ปริมาณของยาก็สูงเกินไปถ้าเสพติดขึ้นมาจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ยาก มันจะทำให้นอนไม่หลับวิตกกังวลบางกรณีผู้ป่วยอาจมีอาการป่วยทางจิตได้อย่างเช่นเกิดอาการชักโรคตื่นตระหนก
ร้านขายยา
ดงซู นายรู้จักกับ อีมิคยองได้ยังไง
ผู้หญิงคนนั้นรอบคอบมาก เราไม่มีวิธีติดต่อส่วนตัว แต่ถ้าฝากข้อความผ่านบุคคลที่สาม เธอก็จะมาหาเอง นี่ฉันก็รู้สึกว่าต้องเจอเธอเลยฝากข้อความเอาไว้ เธอน่าจะมาวันนี้แหละ มีอะไรเหรอ
ผู้หญิงคนนั้นเอายา